เออภาษาเขมรพูดไม่เป็นเว้ย
เนี่ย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 
ตลกและตลกและไม่มีใครบอกเลยเองก็นั่งดูกันเพลินเลยนะ
ผมบอกเลยนะครู
ครูไม่ได้ยินไอ้ลำโพงในโน้ตบุ๊กมันไม่ดีครูปิดเสียงใน iPad ไว้ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวของที่ยังไม่ได้เฉลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเฉลยอาทิตย์หน้าละกัน อ่ะวันนี้เลยนะคะที่จะให้เป็นไปเป็นการบ้าน ก็คือครูจะให้ทำในเรื่องของทศนิยม ไปไหนวะ เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บนึง
โอ้ย
ไหนล่ะ อันนี้ไหม อ่ะโอเคเจอแล้ว
บทที่สอง
อ้าวคราวที่แล้วที่เด็กๆมานั่งเรียนกับครู ที่มีท่านรองเข้ามาดูด้วยผอ.มาดูด้วยเด็กๆแลจะเกรงๆนะคะ อ่าก็คือเรื่องถัดไปที่เราเรียนต่อจากเศษส่วนอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของทศนิยมนะคะแล้วก็ข้อสอบเนี่ยครูนิวรรณจะออกเรื่องของเศษส่วนกับทศนิยมนี่แหละ เด็กๆได้ยินเสียงครูชัดเนาะ โอเค อ่ะ การเขียนทศนิยมเนี่ยทศนิยมเราจะเรียนกันอยู่สาม สามแบบ นะคะก็คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ที่สองแล้วก็ทศนิยมแบบสามตำแหน่งนะคะหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งแตกต่างกันอย่างไร อ้าวมาดูนะคะ ถ้าที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันก็คือ ทศนิยม อย่างเช่นเวลาเราไปปั๊มเวลาเราไปซื้อขนมเวลาเราอ่านป้ายอะไรพวกนี้หรือ ทั่วไปอ่ะอย่างเช่นครูบอกว่าอ่านักเรียนนักเรียนเอาวีรพลชั่งน้ำหนัก อ่าครูบอกว่า วีรพล หนัก สี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลกรัม แบบเนี้ยมันก็มีทศนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเธอ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทศนิยมกันทศนิยมที่เราจะเรียนนะคะป ห้า เนี่ยเราจะเรียนทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง ทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะ อ่ะทศนิยม ไม่เกิน สามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นทศนิยมแต่ละตำแหน่งจะแตกต่างกันอย่างไรมาดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก่อนทศนิยมที่เป็นหนึ่งแบบหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มันจะเป็นทศนิยมที่มีตัวส่วนเป็นสิบอย่างเช่นห้าส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีตัวเลขอยู่หลังจุดแค่ตัวเดียว มีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียวเราจะเรียกมันว่ามันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถ้าเขียนเป็นเศษส่วนมันจะอยู่ในรูปของตัวส่วนเป็นสิบมีศูนย์หนึ่งตัวถูกไหม อ่ะมาดูแบบที่สองอันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง กับทศนิยม ตำแหน่ง ที่สอง ตัวส่วนจะเป็นหนึ่งร้อยเห็นปะ อย่างเช่นอันเนี้ย ศูนย์จุดห้าสอง ใช่ไหม ศูนย์จุดห้าสอง มันจะมีตัวเลขอยู่หลังจุดสองตัว ถ้าเราเอามาเขียนเป็นเศษส่วนมันจะได้ห้าสิบสองส่วนร้อย นะคะห้าสิบสองส่วนร้อย เขาเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สองหรือสองตำแหน่งแล้วก็อันนี้ตัวส่วนเป็นหนึ่งพัน เราจะเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สาม
ค่ะ
หรือทศนิยมสามตำแหน่งตัวส่วนเป็นพันเพราะพันหนึ่งอ่ะมีศูนย์สามตัวร้อยหนึ่งก็มีศูนย์สองตัว ใช่ป่ะเราก็ดูตามนั้นได้นะคะอ่ะทีนี้การเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมการเขียนทศนิยมเป็นเศษส่วนการเขียน เอ่อเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมเนี่ย เราจะต้องทำให้มันเป็นส่วนสิบ หรือทำให้มันเป็น อันนี้ทำเป็นส่วนสิบใช่ไหม หรือทำให้มันเป็นส่วนร้อย หรือทำให้มันเป็น ส่วนพัน แบบนี้อันนี้คือส่วนพัน นะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบมันจะเป็นทศนิยมแบบหนึ่งตำแหน่งถ้าตัวส่วนเป็นร้อยมันจะเป็นทศนิยมแบบสองตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็นพันมันจะเป็นทศนิยมแบบ สามตำแหน่ง นะคะทีนี้เวลาที่เราจะทำเป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันดูอย่างไร อ่ะอย่างเช่น อันนี้ เขาบอกว่าให้เขียน สามสิบสองจุดศูนย์สอง ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ สามสิบสองจุดศูนย์สอง เนี่ยถ้าเราเอามาเขียนแยกมันจะเป็นสามสิบสองบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดูดีๆนะ เห็นปะเพราะว่าตรงเนี้ยรวมกันมันก็จะเป็น สามสิบสองจุดศูนย์สอง ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็น สามสิบสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ทศนิยมแบบสองตำแหน่งตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งไอ้สองส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำโดยการเอาสองมาหารได้มันก็จะได้เป็นสามสิบสองเศษหนึ่งส่วนห้าสิบ เหมือนทางด้าน ซ้ายมือของนักเรียนที่เขาแสดงให้นักเรียนดู นะคะ อ่ะ ทีนี้ การประมาณเศษส่วนมันก็จะเหมือนกับการประมาณค่าของจำนวนเต็ม ถ้า สมมติ อ่าครูยกตัวอย่างอะไรดี อย่างสมมติ สิบหก มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่ มีค่าประมาณเป็น ยี่สิบ ใช่ป่ะ เพราะตัวหลังเป็นหก เราปัดมันขึ้น ตรงเนี้ยปัดขึ้น เหมือนกัน ทศนิยมก็เหมือนกัน เราจะดูทศนิยมที่ตำแหน่งสุดท้าย อย่างเช่น สิบสองจุดห้า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ สิบสองจุดห้า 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 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มคือประมาณ สิบสาม แบบเนี้ย การคือการหาค่าประมาณ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกค่าประมาณอีกทีในเรื่องของการหาผลบวกผลลบโดยใช้ค่าประมาณนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆมาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของทศนิยมแหละ ดูคลิปแก้เบื่อแป๊บนึง
ทศนิยม
อันนี้นะคะเป็นการใช้เครื่องคิดเลขเพื่อการหาผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์ที่เราหาเป็นทศนิยมอ่ะเราสามารถเช็คได้โดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ อ่ะมาดู กดเป็นไหมเครื่องคิดเลขกดกดกันเป็นไหม ห้าร้อยแปดสิบสี่จุดหกสาม
อืม
บวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่หนึ่งห้า อ่ะ มาดูวิธีการที่เขาจะกดเครื่องคิดเลขสิ อ้าวทศนิยม
ดู ดู
ทศนิยมตำแหน่งที่สามไม่ได้บวกกับใครมีห้าตัวเดียวดึงลงมา สามบวกหนึ่งเป็นสี่ หกบวกสี่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ เดี๋ยวเราต้องทดไว้หนึ่ง เจอจุดใส่จุดนะคะ อ่า ทดหนึ่ง อ่า แล้วเราก็บวกกันมาตามปกติ อ้าว เช็คในเครื่องคิดเลข เด็กๆ เวลาเด็กๆหาผลบวกและผลลบ เราสามารถเช็คคำตอบได้นะว่าที่เราหามาน่ะถูกต้องหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นวิธีการกดเครื่องคิดเลข โดยเราจะ เดี๋ยวครูจะให้การบ้านเรื่องการบวกลบนี่แหละ เด็กๆสามารถใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์ เช็คผลลัพธ์ได้เนาะ อ่ะ อันนี้ขอแอบเฉลยแป๊บหนึ่ง สี่ส่วนสิบ ทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ได้เป็น ศูนย์จุดสี่เก้า ส่วนร้อย ทศนิยมสองตำแหน่งก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนสามตำแหน่งก็เป็น ศูนย์จุดห้าหกเจ็ด อันนี้หนึ่งตำแหน่งก็ได้เป็น สามจุดหนึ่ง สองร้อยห้า ส่วนสิบ หนึ่งตำแหน่งก็เป็น ยี่สิบจุดห้า หกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ส่วนพันก็ได้เป็น หกจุดเก้าสองสาม เพราะเป็นแบบ สามตำแหน่ง อันนี้ สามสิบแปด ส่วนพัน สามตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด อันนี้ส่วนร้อย สองตำแหน่งก็เป็น สองจุดหนึ่งเจ็ด อันนี้ส่วนสิบ หนึ่งตำแหน่งก็เป็น หกจุดศูนย์ อันนี้กี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้าศูนย์ ไม่ยากเลย อันนี้ก็คือการดูตำแหน่งของมันนะคะ ดูที่ตัวส่วนนะ อ่ะ อันนี้เขียนในรูปเศษส่วน หนึ่งตำแหน่งตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ทำเพิ่ม หนึ่งตำแหน่งตัวส่วนต้องเป็น สิบ แบบเนี้ย เด็กๆก็เขียนไปเลย หกส่วนสิบ สองตำแหน่งส่วนร้อยก็เป็น สี่สิบหกส่วนหนึ่งร้อย สามตำแหน่งส่วนพันก็เป็น สามร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนพันอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เป็นการบ้านเพิ่มนะ บ้านของวันนี้ อ่ะ ทีนี้วันนี้ที่ครูจะให้เด็กๆทำก็คือเรื่องของการหาผลบวกและผลลบของทศนิยมนะคะ หัวใจของการบวกและลบทศนิยมก็คือเด็กๆจะต้องตั้งหลักให้ตรงกัน ตั้งหลักให้ตรงกันพอนะคะ ตั้ง หลัก ให้ตรง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูบวกข้อหนึ่ง ลบข้อหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้พอเอาแค่นี้ แล้วเดี๋ยวส่งกันบ้านไปให้ใน ส่งกันบ้านไปให้ในไลน์นะว่าทำหน้าไหนบ้าง อ่ะ อย่างข้อนี้ก็จะเป็น แปดจุด สามห้า บวกกับ เอ้า ปากกาไม่ติดแล้วอะ อ๋อ มันเซฟแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้ามันเซฟจอมันจะดับแบบนี้แหละ อดทนไปแป๊บนึง เดี๋ยวอธิบายหน้านี้เสร็จพอแล้ว ไม่ไปเฉลยกันบ้านผิดอยู่ตั้งนาน อ่ะ แปดจุดสามห้า บวกกับ สองจุดศูนย์ห้า บวกกันได้เท่าไหร่ โอเค บวกลงมานะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกศูนย์ได้สาม ทดหนึ่งเป็น
น้อง
สี่ เจอจุดใส่จุด แปดบวกสองเป็นสิบ แล้วก็ตอบมา อย่างข้อนี้
แคล
สี่จุดห้า เสียงใครอะ บวกกับ ศูนย์จุดหกสาม เห็นไหม ครูตั้งหลักให้มันตรงกันนะ สามไม่มีก็เว้นไว้นะคะ เราก็บวกลงมา ไม่มีอะไรบวกเราก็ดึงลงมาเลย ห้ากับหกเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งไว้ข้างหน้า เจอจุดใส่จุด สี่บวกศูนย์ได้สี่ทดหนึ่งเป็นห้า แบบเนี้ย โอเค ทำได้ไหม อ่ะ ข้อสี่สักข้อหนึ่งเป็นการลบนะคะ อ่ะ ห้า จุดสามหกเก้า ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ อ้าว เก้าลบสี่เหลืออะไร ตั้งหลักตรงกันนะตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่หนึ่งจุดตรงตัวเลขข้างหน้าตรง เก้าลบสี่เหลือห้า หกลบสองเหลือสี่ สามลบหนึ่งเหลือสองเจอจุดใส่จุดห้าลบศูนย์เหลือห้าอย่างเงี้ย โอเคทำได้ไหม เอาเปิดกล้องค่ะใครไม่เปิดถ้าเปิดกล้องเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วถ้าใครไม่เปิดกล้องครูสอนต่อนะ เปิดกล้องเร็วครูอยากรู้ว่าทำได้ไหม ณัฐวัฒน์ทำได้ไหมลูก ทุกคนเปิดเร็วครูจะแคปอีกรอบนึง หนึ่งอัชระไมไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ผมมาลูก อัชระไมเอากล้องให้เห็นหน้าเร็ว อ่ะยืดมันออกมายืดกล้องมันออกมา ให้เห็นหน้าครูนิวันด้วย หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะเดี๋ยวสั่งกันบ้านนะคะเดี๋ยวสั่งกันบ้านไปใน ไปในไลน์แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ของวันนี้ที่เฉลยผิดไปก็ดูซ้ำๆไปแล้วกันครูไม่ลง YouTube ให้แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาเฉลยกันบ้านใหม่อันนั้นกันโอเค เดี๋ยววันนี้เอากี่หน้าเอากันบ้านกี่หน้า วันนี้ให้เธอเลือกว่าเธอจะเอากันบ้านกี่หน้า
สามครู
สามค่ะ
ไหนดูซิ
สามหน้า สามหน้า
หยิบมาดูมีกี่หน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันไปหยิบมาดูแป๊บนึง
ก็ สามหน้าไงครู สามหน้า
มา
สามครู
งานอย่างอื่นเสร็จกันหรือยัง
เอากี่หน้า
เอาสาม
มี หกสิบเจ็ด
สองค่ะ
เอาสาม
หกสิบเจ็ดกับหกสิบแปด
สามครับครู
เอาสองหน้าพอเหรอครูยังไม่ได้ทำเลย
สามสาม
สอง
เนี่ย
สามครับ
สอง
สาม
อย่าไอ้เคลเคลยศยศ เออ
เอาหกสิบหกกับหกสิบเจ็ดพอก็ได้
อ้าว อีกหน้าหนึ่งจะเป็นอะไรไปล่ะครู
เอาหกสิบหกกับหกสิบเจ็ดพอเนาะ โอเคนะ
ค่ะ
เออแค่นี้พอสองหน้าพอไม่ต้องเรียนเยอะ พอนั่งเรียนไปเยอะแล้วเอาโอเควันอาทิตย์นี้แต่ว่าป .ห้า ครูจะมีงานอีกหนึ่งงานที่เธอจะต้องทำเก็บคะแนนขอสั่งงานในนี้เลยนะ
ครับ
อ่ะ สิ่งที่เธอจะต้องทำเก็บคะแนนครูมีให้สิบคะแนนให้ทำอะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อืม
ขออีกสักสองสามนาทีเดี๋ยวจะสั่งงานนะคะ
อืม
เด็กๆงานนี้สิบคะแนนนะ ครูแหม่มสั่งงานกระปุกออมสินทำกันหรือยังอ่ะ
ยังครู
ใช่ป่ะครูแหม่มให้ทำกระปุกออมสินใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออครูเห็นเนาะครูเห็นป
ใช่ค่ะหนูกำลังจะทำ
สี่ หรือปไหนทำแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอาค้างค้าง ครูใช่ไหมมีคนแอบเล่นเกมอยู่
อ่ะ เรื่องนี้ที่เรากำลังเรียนเรื่องใหม่บทที่สองเราเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับอะไร
แอบเล่นอะไร
ทศนิยมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ไม่
เรื่อง
ไป
ต้องเข้าใน Google ใช่ไหม
ไว้เดียวได้
เนี่ยระหว่างเนี้ยนั่งทำการบ้านรอก็เสร็จแล้ววันนี้การบ้านคณิตไม่มีให้ไปทำตามงานวิชาอื่นบ้าง การบ้านคณิตมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งการบ้านจริงอ่ะมีแค่สองหน้าแต่ว่ามีงานสิบคะแนนนะคะ
เอ็กเคลเอ็กเคล
อย่างใครวะ น้องใครอะลูก อ่ะ เดี๋ยวแชร์ให้ งานของเด็กๆคืออันนี้ค่ะ
อันไหนอันไหนครับ
ให้เด็กๆไปฝึกร้องเพลงมา แล้วอัดคลิป
โอ้โห
มาส่งครู ร้องนะ ไม่ต้องเต้นหรือจะเต้นก็ได้ให้อัดคลิปสิบคะแนน ใครไม่อัดมาครูจะ ให้มาร้องที่โรงเรียนนี่แหละใครไม่อัดมาส่งไม่มีคะแนนครูไม่ให้คะแนนนะครูจะให้มาร้องที่โรงเรียน
อ้าว
ทศนิยม อยากบอกให้รู้ว่ามันมีหลักมากมาย
เพลงนี้นะคะเดี๋ยวครูก๊อปลิงก์ไปให้
ตั้งจุดตัวแรกอยู่หลักส่วนสิบใช่ไหม และตัวถัดไปก็คือส่วนร้อยนั่นเอง
ถ้าใครเต้นจะได้สิบคะแนนเต็มใครไม่เต้นก็อาจจะได้อยู่ประมาณเจ็ดคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
บวกลบ ต้องดู เราจะต้องรู้ว่ามันมีหลักเท่าไหร
เออเพลงนี้นะ
ตั้งจุดให้ตรงแล้วบวกลบกันได้ไหม
เธอตั้งกล้องอัดคลิป
ร้องทั้งเพลงเลยเหรอครู
หรืออาจจะได้แค่บวกลบกัน
เองหรือให้พ่อแม่อัดคลิปให้ก็ได้เต้นตามพี่เขาก็ได้เนี่ยพี่นักศึกษาเนี่ย
นั่นเองครับ เวลาบวกหรือว่าลบต้องดูที่
ครูครับ ร้อง
หรือ
จุด
ทั้งเพลง
ถ้าใครเต้น
จุด
เลยเหรอครู
ไม่เป็นก็เต้นเป็นของตัวเองก็ได้
จุดให้ตรงกัน
ร้องทั้งเพลงเลยเหรอครับครู
อาจเติมศูนย์เพื่อให้มันเท่ากันที่หลัก
หรือใครไม่อยากเต้นก็ร้องมาเฉยๆก็ได้
บวกและลบทศนิยมตั้งจุด ให้ตรงกัน นำจำนวนทั้งสองลบกันบวกกัน ได้ทันที
อัดวิดีโอแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเองสิบคะแนน
ก็จะได้ผลลัพธ์ที่คิดออกมาได้อย่างหวัง พวกเด็กๆจำไว้ทศนิยมทำแบบนี้ไม่ยากเลย
ได้ไหม แบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวครูก๊อปลิงก์ไปให้แล้วก็วันนี้ทำการบ้านแค่สองหน้าพอ อ่ะมีใครหนักใจอะไรไหม
ร้องทั้งเพลงเลยเหรอครู
กับเพลงของครู
ใจตอนท่าเต้นครู
ครูอยากดูอ่ะ สิบคะแนนนะ
หนูหนักใจตอนร้องเพลงเนี่ยแหละหนูร้องไม่เป็น
เออก็ฝึกไงฟังบ่อยๆเปิดฟังส่งลิงก์ไปให้อยู่บ้านก็ซ้อมร้องเปิดฟัง
เร็วเคียวเคียว เคียวเคียว
โอเค
เคียวเคียว
แล้วมันเพราะไปเลยหรือเปล่าครู
โอเคนะ อ่ะ
ทำอยู่เลยนะครู
วันนี้วันนี้แค่นี้อย่าลืมทำการบ้านวิชาอื่นๆด้วยนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวคุณครู